สวัสดีครับ เตาไม่ใช้แก๊สของเราโกอินเตอร์อีกแล้วนะครับ เตรียมจัดส่งออกประเทศมาเลเซียจำนวน 5 เตานะครับ เดี๋ยวมาดู ตัวเตาของเรานะครับที่จะส่งออก นี่นะครับ ตัวเตาที่จะส่งออกนะครับ ก็เป็นตัวเตา 10 นิ้วนะครับ ความยาว 1 เมตรนะครับผมประเทศเพื่อนบ้านมาเลเซียนะครับ ก็สนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ได้สั่งทำมาทีเดียว 5 เตาเลยนะครับ จะเอาไปใช้งานนะครับ ก็เส้นทางขนส่งไปประเทศมาเลเซียนะครับ ก็คือเขาติดต่อมาทางเพื่อนทางภาคใต้นะครับ ให้ทำการติดต่อสั่งซื้อเตาให้นะครับ แล้วเขาจะมารับเองนะครับ ไปที่ประเทศมาเลเซียนะครับผมนี่นะครับก็ทำจัดส่งให้ 5 เตานะครับ นี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เตรียม ที่จะแพ็คจัดส่งแล้วนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เราได้ทำส่งออกไปประเทศมาเลเซียนะครับผมนี่นะครับก็เป็นเตาไม่ใช้แก๊สนะครับ เตาประหยัดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันพืชเก่า น้ำมันเครื่องเก่านะครับ น้ำมันเก่าๆนะครับ ที่มีสามารถนำมาใช้งานเป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับ ที่ทำให้เรานำน้ำมันเก่ากลับมาใช้งานเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับ ก็ช่วยให้ โลกของเรานะครับ ประหยัดแก๊สไปได้อีกนะครับผม เตาตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะไป ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับ งานนึ่งเห็ดนะครับ หรือว่างานต้มที่ใช้หม้อเบอร์ใหญ่ๆนะครับ หน้าเตา 10 นิ้วตัวนี้นะครับ ใช้ได้แบบสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าไฟแรงมากนะครับผม ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งจองทำเตาแบบนี้เข้ามาได้เลยนะครับ มีหลายรุ่นหลายประเภทนะครับ ให้เลือกใช้งานนะครับ ตั้งแต่หน้าเตา 6 นิ้วนะครับ ถึงหน้าเตา 10 นิ้วเลยนะครับผมก็ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานในครัวเรือนนะครับ งาน ต้มงานทอดนะครับ หรือว่านำไป ต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ต้มหม้อกงหม้อแกงอะไรนะครับ ที่ขายของต่างๆ สามารถนำเตาไม่ใช้แก๊สตัวนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับ เพื่อประหยัดต้นทุนในการใช้แก๊สนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ